สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโฮจุนไนชิและอยู่ในเกม Speed Drifters นะครับผมวันนี้นะครับเรามี จอยนะครับผมใช้จอยในการเล่นนะครับผมเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะได้ยังไงนะครับผมในวันนี้นะก็ลองมาดูกันนะครับผมว่าผมจะชนะหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกเลยปะที่เล่น Speed Drift เพราะว่าผมเคยลงตอนที่ผมยังเป็นเด็กอะผมเคยลงอยู่นะไอ้ Speed Drifter นะแต่ตอนนี้แบบตอนโตไงเราก็เลยกลับมาเล่นนะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันได้เปล่าเดี๋ยวผมปรับจอยให้มันเป็นไอ้นี่ก่อน เล่นนะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันจะได้เปล่า เปิดเลยครับผมอุ้ยแหลกนิดนึงนะครับอ้าวทำไมผมเป็นรถคาร์ดเนี้ยทุกคนอ้าวคาร์ด A ผมหาย แป๊บนึงนะครับตัวใสมากทำไมเป็นคาร์ดนี้ถามจริงเมื่อกี้คาร์ด A ผมหายผมลืมดูรถ โอ้ย นะครับเราจะมาดูกันนะครับผมว่า มันเป็นไงนะ อันนี้ผมเล่นแบบจอยแล้วนะทุกคน ไอ้น้องพี่เลี้ยวกว่าว่ะโทษที นี่ขนาดคาร์ด A นะครับเอ้ยคาร์ด B นะครับเนี่ย ไม่ได้เล่นนานมากครับอันนี้คือเกมแรกเลยนะที่ผมเล่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัวแล้วจังหวะนี้ มันไงเข้าเส้นชัยดับแรกครับผม ผมว่ามันงงด้านไป ป๊าบดีฟเข้าไปครับผม นี่ครับดิฟอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหจะมาแซงไงแล้ว ไม่ได้หรอก ผมอาจจะไม่ค่อยพูดมากนะครับผมเพราะว่า ต้องการใช้สมาธิในการเล่นนะครับอาจจะไม่มี character เหมือนช่องอื่นนะครับผมช่องนี้ ไป ไปครับผม ไปแล้วครับปุ้มปุ้มปุ้มดีไปครับ โอ้ยเป๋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  เรียบร้อยครับผมที่หนึ่งครับโอเคครับจบคลิปครับมีเพียงเท่านี้นะครับ